สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่วง Horror วันละมากกิจไม่ค่อยแจ่มใสกันนะครับ โอเค เรามาเล่นมาแฮนบาสอีบัสอีเนส multiplayer นะฮะ แต่เราจะมาเล่น ในโหมดออฟไลน์แล้ว โอเค เริ่มมากันแล้วนะฮะ เราก็ต้องหาเค้กนะครับ โอเค ได้มาหนึ่งอันแล้วนะฮะ เปิดมาโคตรง่ายนะครับผมนะ โคตรฟินนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาอันต่อไปกันเลยนะโอ้ map ก็แกะ map ก็สว่างดีนะฮะ อันนี้เขาเป็นเพื่อนเราหรือว่าเป็นศัตรูเนี่ย เป็นมิตรหรือศัตรู ถ้าเข้าไปใกล้มันจะวิ่งกรีดใส่ไหมเนะ แล้วถือไฟฉายทำไมจะสว่างขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวขอขึ้นไปสำรวจชั้นสองก่อนนะฮะ เฮ้ย ขึ้นยังไงเนี่ยพี่ เฮ้ย ขึ้นบันไดไม่ได้เออ โอเค งั้นไปบ้านต่อไปกันเลย เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาดีกว่านะฮะ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวไปสำรวจ ตรงนี้เหมือนจะมีบ้านนะฮะ ตรงนี้มันจะมีกระท่อม อ่า ตรงนี้มีเค้กนะ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรนะ เรียกเค้กดีกว่านะครับผมเรียกง่ายดี คัสตาร์ดเหรอใช่ไหม ไม่รู้ ช่างเถอะ โอเค เรามาเข้าบ้านหลังนี้กันดูนะครับ ว่าจะมีเค้ก เอ๊ะ ทำไมเดินช้า ทำไมเดินช้าเอ่ย โอเค อ่า ตรงนี้มีคัสตาร์ดหนึ่งอันนะฮะ ไฟฉายเหมือนจะเปิด โอเค มัน มันไม่มืด มันจะเปิดทำไมเนี่ย เฮ้ย ร้อนบ่ เดี๋ยวขึ้นไปประภาคารอันนี้ดูนะฮะว่ามันจะมีไหม แล้วมันก็ขึ้นบันไดไม่ได้อีก ไม่รู้ว่ามันขึ้นปุ่มไหนเนี่ย ใช้ปุ่มไหนวะ space bar เหรอ หรือว่าต้องมองขึ้น หรือว่า control ultimate shift มันขึ้นบันไดยังไงเนี่ย F เหรอ F ก็เปิดไฟฉาย Q T T ส่งข้อความ อืม ทำไงดีวะ ไม่น่าจะมี jump scare หรอกมั้ง map สว่างขนาดนี้นะฮะ หรือว่ามันมีระบบกลางวันกลางคืนด้วยนี่ ไม่น่ามีมั้งนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอหาคัสตาร์ดก่อนนะครับ เค้กนั่นแหละ เออ ไม่กล้าไปใกล้เขาว่า เราลองไปใกล้เขาดูแล้วเผื่อเขาจะบอกทาง บอกก็บ้าแล้ววิ่งมาแล้วนี่ เฮ้ย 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 ไฟฉาย อ่ะนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเล่นเป็นออนไลน์แล้วนะ เล่นกับผู้เล่นคนอื่นบ้างนะครับ โอเค มา มาดูกันว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนนะ ตอนนี้ก็ map map กลางคืนด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยรอกันด้วยดิ เฮ้ย เดี๋ยวไปหาเพื่อนๆก่อนนะฮะ เพื่อนๆเขาทำอะไรกันเป็นกลุ่มอยู่ตรงนี้เลยดิ น่าจะหาเค้ก เฮ้ย ทำไมมันวิ่งไม่ถึงสักทีเนี่ย เหมือนฝันร้ายเลยอะแบบว่าวิ่งวิ่งวิ่งไปแบบวิ่งไม่ถึงสักทีอะโคตรเหมือนฝันร้ายนะฮะผม nightmare นะฮะทำไมผมวิ่งไม่ถึงเขาสักทีเนี่ย มันจะหมดเวลาแล้วเนี่ยอีกสองนาทีเอง มันก็ไม่ได้ต่างกันอะไรนะ แล้ว texture เปลี่ยนขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย ขอขอเจอใครสักคนหน่อยวะ หรือว่ามันไม่เจอจริงๆ อ้าวตาย player หกแปดหก อ้าวตายแล้วออกไปเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มนี้กันนะครับ ว่าเขาทำอะไรกัน โอเค วิ่ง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  Oh my god what the hell is this แล้วมันจะสู้ยังไงเนี่ยเอาไฟฉายส่องหน้าเหรออ่ะเอาวิ่งติดบัก เฮ้ยเพื่อนๆ ไม่ไม่ไม่เข้าใกล้ดีกว่า ติดบักนะดูทรงนี่เดี๋ยวมันจะต่อย เฮ้ยอี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย